กำลังตามกรณีน้องที่เครียดหลังจากที่โดนโกงเนี่ยนะฮะไปสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือจาก Facebook เพจหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีการส่งมาแล้วน้องเส้นเลือดในสมองแตกเสียชีวิตคุณผู้ชมคงจำได้นะฮะกับกรณีเคสของเด็กคนนี้หลายคนสงสารน้องมากแล้วมันมีเสียงสุดท้ายคือตอนน้องร้องไห้
ค่ะ อืม อืม
ที่คุณพ่อเองก็พยายามปลอบบอกไม่เป็นไรล่าสุดฮะเอาดูตอนจับเลยดีกว่าฮะใครที่มันใจร้ายใจดำขนาดนี้วันนี้พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงนะครับผู้ชมฮะได้พาสื่อมวลชนออกมาดูรถ
ค่ะ
บี เอ็ม สีขาวซึ่งมีการยึดมาได้จากสองผู้ต้องหาเพราะว่าวันนี้สองผู้ต้องหาที่ทางเจ้าที่ตำรวจเข้าไปจับกุม
อืม
คุณผู้ชมดูรถด้วยนะฮะซื้อเงินสดด้วยนะฮะแล้วกลายเป็นว่าสองคนนี้คุณผู้ชมฮะอายุก็ยังไม่เยอะนึกว่าเป็นพวกคนแก่นะฮะที่มันวางกลอุบายไปหลอกลวงอะไรต่างๆแต่ทั้งหมดนี้ต้องบอกงี้ก่อนว่า
โอ้
เขาอ้างว่าเขาโดนเอาบัตรประชาชนไปถูกไหมป้าย
ไปเปิดบัญชีนะคะเจ้าตัวไม่ได้รู้เห็นอะไรด้วยสองคนที่โดนจับมาวันนี้คือนฤมลกับสายน้ำผึ้งสองคนนี้เป็นแค่กรณีที่สืบสาวเราเรื่องจากน้องก้องก่อนคือตำรวจกำลังสืบว่าน้องก้องโอนเงินให้ใครเส้นทางการเงินไปที่ไหนจริงๆแล้วมีคนที่ร่วมทั้งหมดเนี่ยสามคนนฤมลกับสายน้ำผึ้งคือคนที่รับเงินจากน้องก้องต่อไปแต่ยอดปลายทางเนี่ยมันไปอยู่ที่ผู้หญิงคนนึงซึ่งเป็นเจ้าของรถ
อ๋อ
บี เอ็ม คันนี้ผู้หญิงคนนี้ก็คือพิยดาค่ะซึ่งตอนนี้หนีไปแล้วค่ะ
อ้าว คุณผู้ชมฮะแล้วประเด็นที่มันไปเกิดขึ้นคือน่าสนใจตรงไหนไหมฮะพอสองคนเนี้ยที่คุณผู้ชมเห็นในผังเนี่ยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นผังให้ดูเต็มจอก็คือนันฤมลกับสายน้ำผึ้งอ้างบอกว่าเนี่ยเขามาขอซื้อบัตรประชาชนไปแล้วก็ไปเปิดบัญชีเหมือนหนูก็โดนหลอกแต่ทำไมรู้ไหมฮะคุณผู้ชมดูเส้นตรงนี้ก่อนหลังจากนั้นเนี่ยพอเขารู้ว่าเงินมันไปเข้าบัญชีสองคนนี้ของน้องก้องนะฮะที่เส้นเลือดในสมองแตกตายตำรวจก็พบว่าในบัญชีของสองคนนี้โอนต่อไปที่พิยดา
ค่ะ อืม ใช่ พิยดา
ส่วนพิยดากับแฟนหนุ่มเองก็พักอาศัยอยู่ที่ราชพฤกษ์แต่ที่น่าสนใจคือรถที่เขาไปยึดได้กับข้าวของแบรนด์เนมเดี๋ยวทีมงานเปิดภาพตอนที่วันนี้แถลงข่าวนะฮะยึดข้าวของแบรนด์เนมทั้งหมดมันไปยึดจากบ้านใครอะฝ้าย
ไปยึดจากบ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านของแฟนของพิยดาคือตำรวจเนี่ยเขาไปตรวจจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือว่าเพจ Facebook อันเนี้ยที่ขายขออภัย Instagram ที่ขายมือถืออันเนี้ยสัญญาณอยู่ที่ไหนไปเจอสัญญาณที่บ้านหลังหนึ่งค่ะก็เลยเข้าไปตรวจสอบแล้วก็รู้ว่ามันตรงกันก็คือเป็นบ้านที่พิยดาเขาอาศัยอยู่เจ้าของบ้านเป็นแฟนของพิยดาที่บอกว่าพิยดาเขาไม่อยู่บ้านหลังนี้นะตำรวจเลยไปยึดข้าวของของพิยดาคุณผู้ชมเชื่อไหม
โอ้โห
บี เอ็ม คันเมื่อสักครู่นี้พิยดาซื้อให้แฟนนะคะเงินสดแล้วก็เอามาจอดไว้ที่บ้านแฟนแล้วก็ขับรถตัวเองไป
และโทษทีทีมงานเปิดภาพเป็นภาพนิ่งของแบรนด์เนมขึ้นมาหน่อยสิเปิดขึ้นมานะฮะอ่าเห็นรถ
ค่ะ เพียบเลยอ่ะ
บี เอ็ม แล้วดูของที่ยึดขึ้นมาเปิดมาเต็มจอฮะเพราะว่าตอนที่ตำรวจเข้าเข้าไปในบ้านเขาไปเจอไอ้พวกกระป๋องกระเป๋าอะไรต่างๆ แล้วก็ตู้เซฟเนี่ยนะฮะ
นี่ค่ะ
หลายใบมากอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่ฮะกระเป๋าแบรนด์เนมทั้งนั้นเลยยึดอะไรกลับมาได้บ้างคุณผู้ชมดูนะฮะนี่ถามว่าคนเราทำงานอะไรอ่ะถูกไหมคือก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาก่อนนะฮะเพราะตราบใดศาลยังไม่ตัดสินก็ยังถือว่าเขาไม่ผิด
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะอ่ะ
มีคอมพิวเตอร์นะคะ รถเก๋งแท็บเล็ต ตู้เซฟ กระเป๋าแบรนด์เนม แล้วก็ซิมโทรศัพท์มือถือค่ะ
ล่าสุดนี่นะครับวันนี้ทางด้านของท่านผู้บัญชาการว่ายังไงบ้าง
คือท่านบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยกรณีของผู้ผู้ก่อเหตุรายนี้เนี่ยนะคะ มีผู้ที่เสียหายร้องเข้ามาเยอะมาก แล้วกลายเป็นว่าเธอเนี่ยพิยดาเนี่ยนะคะ ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นเป็นหัวโจกหรือว่าเป็นเจ้าเจ้าของเพจทั้งหมด แล้วก็มีการไปจ้างให้เด็กคนอื่นๆเปิดบัญชีหลังจากนั้นเปิดเพจขึ้นมา
อืม โอ้โห
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเพจเพจ Instagram ของเขาเนี่ยมีเป็นสิบนะคะ คือพอมีคนร้องเรียนว่าเพจนี้โกงก็ปิดแล้วไปเปิดใหม่ แล้วก็ทำเหมือนเดิม คือจ้างคนเปิดบัญชีแล้วก็ให้ผู้เสียหายโอนเข้ามา มันก็เลยจับสาวถึงตัวไม่ได้ จนกระทั่งเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยสามารถที่จะรู้ว่าพิยดาอยู่ที่บ้านหลังนี้ แต่สุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวก็หนีไปได้ค่ะ
อ่ะก่อนจะฟังท่านผู้บัญชาการแถลงข่าวคุณผู้ชมฮะวันนี้เรารวบรวมข้อมูลมาเพราะวันนี้มีน้องสองคนที่โดนล็อกมาแล้วถูกไหมฮะจากการสาวเรื่องบัญชี
ใช่ค่ะ
แต่มันมีมุมน่าสนใจอีกก็คือว่าคุณผู้ชมฮะตอนนี้พิยดากับแฟนหนุ่มหายไปถูกไหมแต่ถ้าคุณผู้ชมดูที่ตำรวจเขาไปเก็บบัญชีของบรรดาผู้หญิงคนอื่นมาเนี่ยนะฮะเอาแหละคุณจะอ้างว่าเขาจ้างหนูเปิดหรืออะไรก็สุดแล้วแต่แต่อย่างบัญชีของนันทิดามีเหยื่อที่ต้องโอนเงินเข้าไปเนี่ยนะฮะแล้วไม่ได้โทรศัพท์เห็นใช่ไหมฮะแปดลาย
เนี่ยค่ะ อืม
บัญชีของทางด้าน
จริยา
จริยาเนี่ยนะฮะจริยาเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็มีเหยื่อหนึ่งรายแสดงว่ามันใช้ชื่อบัญชีเยอะมากนฤมลคือคนล่าสุดวันนี้
อืม อืมใช่ค่ะ
นฤมลเนี่ยมีเหยื่อโอนเข้าไปบัญชีนฤมลเนี่ยนะฮะห้ารายแล้วคุณผู้ชมดูชื่ออื่นๆนะฮะ
ห้าราย
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าไงดีอะคือถ้ามันไม่รู้ต้นสายปลายเหตุหรือมันไม่มีเขาเรียกนะเป็นบริษัทที่ใหญ่โตจริงอย่าไปซื้ออะไรแบบนี้เลยคุณผู้ชมดูนะฮะบัญชีที่สี่มีของคนชื่ออรัญญาซึ่งเดี๋ยวพวกนี้ตำรวจก็ต้องไปล็อกมาหมดนะฮะมียานิกามีสลันพร
ค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมดูอ่ะแล้วมีชื่ออีกนะฮะ
ค่ะ
ณภัสวรรณก็มีผู้เสียหายโอนเข้าไปบัญชีนี้อีกสอง
บางคนเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งบัญชีนะคะ
มี โอ้โห
แยกธนาคารก็เลยมีชื่อซ้ำอย่างที่บอกว่าแต่เจ้าตัวใช้บัตรประชาชนคนเดียวกันโดยมีพิยดาเป็นคนว่าจ้างเขาบอกว่าเห็นบอกรายละ
โอ้ยมาเยอะจังเลยอ่ะ
เขาอ้างว่าเดี๋ยวจะให้ แปดพัน เปิดบัญชีให้หน่อยได้ไหม
คนทุกคนก็เอาอ่ะถูกไหมฮะแปดพันน่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฮะถ้าใครขอบัตรประชาชนท่านไปเปิดบัญชีอย่าทำนะฮะถ้าไม่รู้จักคนคนนั้น
ใช่ เนี่ย อืม
เพราะไม่งั้นท่านอาจจะโดนคดีฟังเสียงท่านผู้บัญชาการหน่อยฮะ
สดทั้งนั้นแล้วใช้ e-wallet ดูความฉลาดนะครับ ไม่ทำมาหากิน ไม่มีอาชีพ ซื้อรถเงินสด ซื้อสดหมดเพื่อไม่ให้เกิดเป็น ความและไม่ใช่ชื่อตัวเอง เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ฮะ เพื่อตัวเองถูกจับก็ไม่ถูกยึดทรัพย์แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไล่ได้ นี่เขาเขาเป็นน่าจะเป็นตัวการเลยฮะ น่าจะเป็นตัวการเลยเพราะเงินทั้งหมดมาจบที่เขาจากเขาเสร็จแล้วเขาก็เอา e-wallet ไปซื้อของนี่ไงที่คุณเห็นรถลาม้าใช้ของใช้ของเขาเนี่ย นะฮะไม่มีอาชีพ ไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งไม่ทำงานแต่มีเงินเปิดบัญชีแล้วไม่ยอมอายัดเนี่ยพฤติกรรมมาใช่แล้ว คืออยากให้เขาใช้ นะครับผมไม่ไม่เว้นนะผมจะจับให้หมดอะต่อไปบัญชีม้าจะมาอ้างร้องห่มร้องไห้ผมว่ามัน มันมันหมดสมัยแล้ว โตโต
คือท่านผู้บัญชาการก็พูดถูกนะฮะต่อให้ไปจับคราวนี้ถ้าเป็นเด็กคือจะมานั่งร้องไห้ก็ไม่ได้เพราะคุณขายบัตรประชาชนให้เขาเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วมันขายได้ไงตั้ง แปดพัน ไม่สงสัยเลยเหรอถูกไหมฮะล่าสุดคุณผู้ชมฮะวันนี้เนี่ยพิยดาใช่ไหมคนที่ทางผู้บัญชาการประกาศว่าเดี๋ยวต้องล่าให้ได้
อืม พิยดา ค่ะ
เราเดินทางไปนะฮะบ้านที่ตำรวจเข้าไปค้นเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะเราไปเจอพ่อแฟนของพิยดา
อืม
เราก็ถามบอกคุณพ่อ ไปไหนกันหมดอ่ะบ้านของคุณพ่อเพราะว่าวันนี้ตำรวจเขาเข้าใช่ไหมแล้วเขาไปยึดพวกของหรูมาหมดเลยคุณพ่อบอกตกใจนะตอนตำรวจมาลงเนี่ยตำรวจค้นบ้านเนี่ยนะฮะตอนแรกตำรวจไม่แสดงหมายค้นนะฮะ
ค่ะ ก็ถาม
ภรรยาผมก็ภรรยาผมก็ยังไล่ตำรวจเนี่ยนะครับจะมาค้นอะไรที่บ้านบ้านไม่ผิดกฎหมายสักพักหนึ่งตำรวจโชว์เลยบอกมีหมายนะพ่อนะแล้วก็สืบทราบมาว่าตามผังฮะพิยดาเนี่ยลูกของ
ลูกสะใภ้เขาเนี่ยคะ
เออลูกสะใภ้ของพ่อเนี่ยนะฮะใช้ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็มีผู้เสียหายเกิดขึ้นเยอะหลังจากนั้นตำรวจก็มายึดของแบรนด์เนมฮะและ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพวกผมก็ไม่ได้ต่อสู้อะไรนะผมก็ยินดีให้ความร่วมมือเนื่องจากไม่รู้มาก่อนว่าลูกสะใภ้ไปหลอกคนอื่นก่อนหน้านี้ผมกับภรรยาพยายามถามลูกสะใภ้มาตลอดว่าเออแสดงว่าพ่อผัวก็สงสัยของแบรนด์เนมฮะที่ตำรวจเขายึดพิยดาเอาเงินมาจากไหนแสดงว่าคุณพ่อก็สงสัยเหมือนกันนะฮะ
อืม
แต่เขาบอกเขาขายของออนไลน์อ่ะเริ่มชัดแล้ว หารู้ไหมว่าไปหลอกเด็กจนกระทั่งเด็กตายเนี่ยนะฮะส่วน บี เอ็ม อ่ะฝ้ายอ่ะที่ตำรวจเขายึด
ลูกสาว เอ้ย ไม่ใช่ ลูกสะใภ้พิยดาซื้อเงินสดเป็นของขวัญวันเกิดให้กับลูกชายค่ะโอ้โห
โอ้โห นี่
คือวันนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าพิยดาจริงๆมีหมายจับเก่านะคะ ในท้องที่แถวๆปทุมธานีถามพ่อรู้หรือเปล่า พ่อบอกรู้ เขาขายของออนไลน์
เอ้า
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมีหมายจับ แต่เขาอะเลิกทำไปแล้ว คิดว่าลูก เออ ลูกสะใภ้กลับเนื้อกลับตัวไม่ได้ไปโกงใครแล้ว
อืม
เพราะตอนนั้นเป็นเรื่องของฉ้อโกง จนสุดท้ายเขาก็บอกเขาขายของออนไลน์
โอ้โห
มีเงินซื้อ บี เอ็ม ป้ายแดงคันใหม่เป็นของขวัญวันเกิดให้แฟน ที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่รู้นะคะว่าเขาโกง ถ้ารู้จะไม่ให้อยู่บ้านหลังนี้ด้วย
ตอนนี้ไม่ให้เข้าบ้านแล้วนะฮะคุณพ่อยอมรับว่าผมเสียใจมากเพราะก่อนหน้านี้ผมกับภรรยาเนี่ยคือได้ดูข่าวน้องก้องเห็นไหมฮะที่น้อง้ก้องเขาเสียชีวิตผมยังสงสารและยังถามใครมันทำกับเด็กคนนี้
โอ
ลูกสะใภ้พ่อจุดใต้ตำตอไหมฮะฟังเสียงคุณพ่อเปิดใจหน่อยฮะ
ไปคือของลูกชายพี่หรือของของผู้หญิง
ของเขา
ของลูกของผู้หญิงใช่ไหม
ของแฟนเออของผู้หญิงผม
อ๋อเขาเขามาฝากไว้ที่นี่
ใช่พี่ก็ไม่รู้หรอกว่าเขามีอะไรมามั่ง
อืม
เพราะว่าเราก็ต่างคนต่างมาพี่ก็ทำงานหากินของพี่
ตกใจไหมพี่ตอนที่เขามาค้น
โอ้โห พี่ยังไม่ได้เก็บของเลย
เหรอ
เออ
อ๋อ
ปีก่อนอ่ะเขาทำความผิด
ครับ ครับ
ในกรณีอย่างเงี้ย
อ่าอ่าที่ปทุมใช่ไหม
ใช่แต่เขาจะหมดจะหมดจะหมดนี่แล้วตอนนั้นเขาอายุไม่ถึงสิบหก
อ่า อ่า
แล้วเขาเขาสัญญากับ แฟนผมอะ
ครับพี่
บอกว่าพันจะไม่ทำแล้วไม่ยุ่งแล้ว
โอ้
ว่าเขาไม่มีส่วนรู้เห็นด้วยเพราะว่าเขาเป็นแฟนเขาเขาเขามาอยู่ที่นี่กับแฟน
ครับ
แต่เขาบอกเขาขายของออนไลน์ขายเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ๋อเขาบอกว่าขายของอะไร
เมื่อปีสามปีก่อน
ตรวจยึด
คุณผู้ชมฮะเมื่อกี้คุณพ่อพูดอันหนึ่งเราฟังแล้วตกใจนะฮะน้องพิยดาเคยโดนคดีตั้งแต่สิบหก
อืม
โอ้โหแสดงว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาจริงนะฮะไม่รู้ปัจจุบันอายุเท่าไหร่
เออ ไม่แน่ใจค่ะ
นะฮะ โดนคดีตั้งแต่สิบหกเรื่องฉ้อโกง แล้วปัจจุบันกล้องตาย
อ๋ออ๋อ ถ้าถ้าจำไม่ผิดสิบเก้า
ฮะ
อืมถ้าจำไม่ผิดนะดูข่าวเมื่อเช้าสิบเก้า
ตอนนี้สิบเก้าเหรอ
สิบเก้า
โดนคดีสิบหกทำไมเอาพูดจริงไม่ได้ส่งเสริมคนชั่วนะฮะแต่สมองเขาเก่งนะฮะในการที่สร้างเรื่องจนกระทั่งซื้อบ้านซื้อรถ
เออ อืม
แต่ท่านไม่ต้องเลียนแบบนะฮะสุดท้ายผู้บัญชาการไปลากตัวมาจนได้
ค่ะ
ล่าสุดฮะครอบครัวน้องก้องเนี่ยแล้ววันนี้เราได้ฟังคุณพ่อต้องขอบคุณพ่อด้วยนะฮะซึ่งไม่ปกป้องลูกสะใภ้แล้วเพราะลูกสะใภ้เคยเตือนแล้วว่าอย่าไปโกงคนอื่นนะแต่ลูกสะใภ้ยังมาทำเรื่องแบบนี้อีกวันนี้ครอบครัวก้องว่ายังไงบ้างหลังจากที่ตำรวจเขาทลายเครือข่ายนี้
ค่ะ คุณพ่อ คุณพ่อตกใจนะคะว่าโหทำไมทำกันเป็นขบวนการแบบนี้แต่ก็โล่งใจที่จับได้อย่างรวดเร็วพ่อเนี่ยจะจุดธูปบอกกับรูปของน้องก้องว่าตอนนี้เขาจับได้แล้วนะแล้วก็กำลังจะครบรอบเจ็ดวันที่น้องจากไปดีใจค่ะที่ตำรวจจับได้ลูกจะได้ไปสู่สุคติไปสู่ภพภูมิที่ลูกอยากไป
ผมก็รู้สึกสบายใจละที่เจ้าหน้าที่เพิ่นตาม ตามได้อย่างรวดเร็ว <coughs> เพราะว่ามัน จะมาได้ โกงถ้าน้องเขา เลยรู้เลยทราบข่าวแล้วก็เขาก็คงสบายใจขึ้นนะครับ รู้สึกสบายใจขึ้นแล้ว ก็ คงจะเจ้าหน้าที่เพิ่นก็จะทำตามกฎหมายอย่างถูกเคร่งครัดเนาะ เปิ้นคนที่เขาโกงสตางค์ลูกไปคงเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิ้นจับไว้แล้วเนาะลูก มาต้องเป็นห่วงมาต้องกังวลแล้วเนอะต้องสบายใจขึ้นต้องไปสู่สุคติที่ ที่ลูกอยากจะไปคือไปถึงที่ ที่ลูกอยากจะไปครับ
คุณผู้ชมฮะจริงวันนี้เวลาเรามันจำกัดนะฮะแต่ผู้เสียหายเยอะมาก
เยอะมากค่ะ
และเป็นเหยื่อจากเพจนี้แหละคุณผู้ชมฮะแต่น้องก้องเนี่ยแหละคือพอน้องเสียชีวิตมันก็เลยกลายเป็นข่าวตำรวจก็เลยต้องเข้าไปสาวทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.